เจอกันเช้าวันจันทร์ของประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังมีน้องท่านหนึ่งนะคะ เข้ามา ถามป้าแก้วว่า เธอรู้จักกับผู้ชาย ทางเว็บหาคู่นะคะ แล้วเธอก็บอกว่าเธอติดต่อกับเขามาสองปีแล้วนะคะ เข้าปีที่สอง เขา ส่งเงินให้ ในในช่วง ปีปีที่สองนะคะ คือโอนให้ทุกเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท แล้วทีนี้ เขาต้องการที่จะทำวีซ่าท่องเที่ยวให้เธอไปหาเขาสามเดือนนะคะ เธอก็เลย กังวลว่า เฮ้ยคุยกันยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆกันเลยนะคะ แค่วิดีโอคอลคุยกันทุกวัน นะคะ แล้วก็มีการโอนเงินให้กันเนี่ย มันจะไปได้ไหม อีกอย่างหนึ่งถ้าเธอไปสามเดือนเนี่ย เธอออกจากงานแน่นอนนะคะ แล้ว เธอก็กังวลถ้าเธอไม่มีงานทำหรือไม่มีอะไรเอ่อวีซ่าท่องเที่ยวมันจะผ่านไหมนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาเขาจะให้ เอเจนซี่นะคะทางประเทศเขานะคะทำให้ทำวีซ่าให้ยื่นวีซ่าให้ แล้วก็ เธอก็เข้าเข้าไปยื่นที่สถานทูตที่ประเทศไทยนะคะเขาจะจัดการเตรียมเอกสารอะไรให้ ซึ่ง เขาบอกให้ให้ทนายนะคะจัดการให้ทนายส่วนตัวของเขา ซึ่งเธอก็ กังวลนะคะป้าแก้วก็เลย ให้คำแนะนำไปว่าก็ลองดูก็ลองยื่นดูนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะว่าผู้ชายเป็นฝ่ายจ่ายเงินให้ทุกอย่างอีกอย่างมันมีการโอนเงินติดต่อกันนะคะก็ก็ก็ลองดูนะคะไม่เสียหลาย แต่ยังไงก็ลองเข้าไปถามกลุ่มสะใภ้ของ ประเทศที่คุณจะไปแล้วกันนะคะป้าแก้วก็ให้คำแนะนำไปแบบนี้นะคะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะเผื่อใครมีความรู้ด้านนี้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ให้ความรู้กับน้องให้คำแนะนำกับน้องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องไม่รู้จริงๆว่ามันจะผ่านไหมนะคะ แต่ป้าแก้วก็แนะนำว่า <coughs> ก็ก็ไปอ่ะก็ไม่เสียหลายอ่ะนะคะ ก็ติดต่อเบอร์สถานทูตไทยหรือถ้ารู้จักคนไทยในประเทศนั้นก็ก็ขอเบอร์ติดต่อเขาได้ด้วยเวลาฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ขอเบอร์ตำรวจ ขอเบอร์อะไรแล้วอีกอย่างป้าแก้วแนะนำพอไปถึงนะคะ เราต้องเก็บพาสปอร์ตแล้วก็เอาเอกสารสำคัญของเราไว้กับตัวนะคะ อย่าให้เขาเก็บไว้นะคะ คือ ก็ถือว่าไปเที่ยวก็ไม่ไม่เสียหลายนะคะ ก็ ถามว่ามันเสี่ยงไหม คือแถบทางยุโรปโซนยุโรปมันมันไม่เสี่ยงหรอกค่ะนะคะ เขาไม่กล้าทำอะไรที่ ที่มันจะเป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองไงคะเขาไม่มาเสี่ยงกับเรื่องแค่นี้เนาะเอาละค่ะ คิดว่าป้าแก้ว อันนี้ในในมุมมองของป้าแก้วนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเอ่อมันเป็นความถูกต้องทั้งหมดนะคะ จากที่ป้าแก้วอยู่ในโซนยุโรปเนี่ยป้าแก้วคิดว่ามันปลอดภัยนะคะ ถ้าการที่จะเชิญใครมาเที่ยวหรือมาอะไรนะคะ คือเราโทรกลิ้งเดียวไปหาตำรวจเขาก็มาช่วยเราทันทีนะคะ หรือไม่เราก็ไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะคะ ข้างบ้าน ขอความช่วยเหลือเขาก็เขาก็ช่วยนะคะ